ครับผมสวัสดีตอนเช้า ที่สดใสดีไหมเนี่ย ก็น่าจะสดใสนะครับนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยังมองไม่เห็น เมฆเลยครับโอ้ยังเห็นลางๆอยู่ครับ ก็จะพา เพื่อนๆมาลุยน้ำหลากนะครับน้ำท่วม ตอนนี้ก็พื้นที่ทำการเกษตรก็เรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้ ก็หลังจากน้ำป่าลงมาอย่างหนักก็ทำให้ ตลิ่ง ของลำห้วยเสนนะครับ ก็ทะลักออกมาครับ ระบายก็เป็นการช่วยกันระบายระบายไปครับ น้ำจะได้มวลน้ำจะได้รีบไปครับ ก็คนข้างล่างก็เตรียมรอรับนะครับมวลน้ำตัวนี้น่าจะเยอะนะครับเนี่ย บรรยากาศครับ สดๆเลยครับตอนนี้บรรยากาศ นี่ครับ หมูมือ กาไก่วัวควาย เรียบร้อยอันนี้ เจ้าที่เจ้าทางก็ต้องอัญเชิญขึ้น บกไปก่อนครับตอนนี้ ครับ ตายาย โดนน้ำท่วมครับตอนนี้ ตายายจะอยู่ยังไงผวาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหยังไม่มี ท่าทีว่าจะลดเลยครับตอนนี้มาโอ้โหราบเป็นหน้ากลองเลย โน่นข้างบน เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันตรงจุดที่ทะลัก โอ้ไม่ต้องไปแล้วครับมองเห็นครับนี่ ครับ โน่นครับมองไกลๆมาตรงนี้เลยดิ่งมาตรงนี้เลยครับนี่ เห็นไหมครับนะ พอ ต้องไปดูให้เสียเวลาครับ จุดนั้นเลยครับเนี่ย เป็นทะเลเลยครับ นี่ครับ ขนาดว่าสูงนะครับเนี่ยยังไม่วายเลยครับยังปวงเลย โอเคครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะครับตอนนี้ กำลังใจเจ้าของครับ นี่โอเคครับใครที่โดนหนักๆอย่างนี้ ก็ทุกที่ครับที่โดน สวัสดีครับก็ไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะ อัปเดตอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าว่าน้ำจะลดหรือน้ำจะเพิ่มครับสวัสดีครับ